สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ไม่ถูกกับโป๊ปจนถึงขั้นเกลียดกัน เบลล่ายอมพูดแล้วหลังคนมองไม่ถูกกับโป๊ปจนถึงขั้นเกลียดกัน โป๊ปธนวรรธน์และเบลล่าราณีกลับมาสร้างปรากฏการณ์โรงแตกหลังจากภาพยนตร์บุพเพสันนิวาสสองเตรียมเข้าฉาย ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ ล่าสุดทั้งคู่ควงกันมานั่งเปิดใจในรายการโหนกระแส หนุ่มกรรชัยไม่พลาด ยิงคำถามประเด็น ที่ถูกจิ้นให้คบกัน ถามอะไรได้บ้าง เบลล่าบอกว่าแล้วแต่พี่หนุ่มจะพิจารณา เรื่องคนนั้นพี่ไม่ถามแล้ว เบลล่าบอกว่าเรื่องทั้งหมดมันไม่ใช่นัยยะสำคัญในชีวิตเบลแล้วแหละ เบลมีความสุขอยู่กับชีวิตในปัจจุบัน ถามโป๊ปและเบลล่าเคยได้ยินข่าวว่าสองคนไม่ถูกกัน เบลล่าบอกว่าได้ยินจากพี่หนุ่มเคยถามเบล เบลตอบว่าถ้าเราสองคนไม่ถูกกัน ไม่มีใครถูกกันอีกแล้วบนโลกใบนี้ สนิทกันมาก เราทำงานกันมาหลายเรื่อง จนรู้สึกหมดไม่มีเส้นแล้ว เล่นแบบนี้ มีเซอร์ไพรส์บ้าง แต่คนนี้คือเป็น partner ที่ดีในการทำงานของเรา เคยมีข่าวหรือคอลัมน์หนึ่งมีประเด็นเหมือนสองคนนี้ไม่ถูกกัน เพราะนั่นนี่โน่น เลยถามให้หายสงสัย โป๊ปยืนยันว่าไม่มี ผมกับเบลสนิทกัน ทำงานกันได้ดีมาก ไม่เคยเกลียดกัน แล้วจะรักกันไหม เบลล่าถึงกับหัวเราะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ